ได้พูดกับทุกคนอย่างเงี้ยว่าแบบ เต้ยจริงๆอ่ะเต้ยไม่สู้เลยอ่ะจริงๆของเต้ยอ่ะ เต้ยกลัวทุกอย่าง
ไม่กลัวหรอก
แต่ที่ทุกคนเห็นว่าเต้ยแบบเต้ยปากลายอะไรเงี้ยคือมันเป็นสิ่งที่ป้องกันตัวเองไม่ให้แบบให้มันคิดถึงเรื่องที่เต้ยเป็นอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเต้ยก็แบบ
มาไม่ถึงตรงนี้หรอก จริงๆ ถ้าทุกคนไม่ให้กำลังใจเต้ยเต้ยไม่อยู่ถึงวันนี้หรอก
ไม่อยากอยู่แล้วอ่ะ
เต้ยคิดดูสิ ใจเย็นค่อยๆหายใจค่อยๆหายใจค่อยๆหายใจออกมาออกมาก่อนออกมาก่อนค่อยๆหายใจค่อยๆหายใจ
ออกมา เป็นไร
เอาสมาธิให้เต้ยอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยเป็นไอ้นั่นเหรอ เป็นอะไรวะ เป็นอะไร
ค่อยๆหายใจ
เป็นอะไร เป็นอะไรเป็นหอบเหรอเป็นหอบเหรอเป็นหอบป่ะเป็นหอบ เออไม่เอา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 ลุกไม่เอาลุกไม่เอาสู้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  เขาทำไง หายใจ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 
หายใจ
เออ เออสู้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 
เต้ยกำมือน้องไว้
เออเออ
เต้ยหายใจช้า
เออเออ
เต้ยใจเย็นๆหายใจช้าๆเต้ย
เขา
มีสติเต้ย
เอา
ใส่ปาก
ใส่ปากใส่ปากใส่ปากเออ
เต้ยใจเย็นๆหายใจช้าหายใจช้าหายใจช้าๆเต้ยหายใจช้า
หายใจช้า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 
ใจเย็น
เออ
หายใจช้า
อ่า
ใจเย็นนะเต้ยใจเย็นหายใจช้า อีกไหม เต้ยหายใจช้าๆเต้ยเต้ยใจเย็นๆเต้ย
อย่ามองอย่ามอง เออ กำมือหน่อยลูก คลายมือลูกแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เก่ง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 
เต้ยเต้ยไม่เอาเต้ยไม่เอาเต้ยใจเย็นๆเต้ยหายใจช้า
ไม่เก่งไม่เก่ง สู้ได้มาถึงขนาดนี้แล้ว เออ
บีมบีมบีมขอถุงใบนั้นหน่อย
ร้องทำไม
จับไว้
เต้ยเต้ยหายใจช้าๆนะเต้ย
อย่าปิดจมูก
เต้ยหายใจช้าๆมันไม่มีอะไรอะครับโอเคปะ
เออโอเคโอเคดีละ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 เออมามามา
มันไม่มีอะไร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 เข้าใจปะ
มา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 ลูก
เต้ยเต้ยหายใจช้า
มันไม่มีอะไรเข้าใจปะ
ดูมัน
อ่ะเต้ยจิกไปเลยจิกไปเลยถ้าเต้ยจะจิก
ไม่จริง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 
จิกไปเลย
หายใจช้าๆเข้าใจปะ
อ่ะ เออ
มันไม่มีอะไร
ได้โอเคโอเค ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มันไม่มีอะไรเข้าใจปะ
ไม่เก่งเต้ยไม่เก่งอยู่เฉยช้าช้า
ไม่ใช่ใช่
หายใจช้าหายใจช้า
ไป เออ เครียด ไม่เคยเป็นนะ
ยังไม่เคยเป็นเขาเกือบจะเป็นครั้งหนึ่ง เต้ยใจเย็น ไม่เก่งไม่เก่ง ว่าแล้วมันต้องคิดหน่อย เต้ยไม่เก่งเต้ยเต้ยไม่เก่ง
เก่งละไม่เก่งละ
ปล่อย
ปล่อยมือปล่อย
เต้ยไม่เก่งเต้ยไม่เก่ง
เป็นหอบปะเป็นหอบใช่ไหม เป็นหอบ
เต้ย เฮ้ยไม่มีอะไรหรอกเต้ยจริง เต้ย
ใจเย็น
ใจเย็นไม่เอาไม่เอาละไม่เอา
เต้ยอย่าหลับตาเต้ยอย่าหลับตาอย่า ลืมตาครับ
หายใจช้าเต้ยหายใจช้าค่อยๆหายใจ
ชีวิตคือการต่อสู้
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
ไม่ร้องไม่ร้อง
หายใจลึกๆ
เห็นไหมเพื่อนทุกคนอยู่กับทบหมดเลยเนี่ย
หายใจ
เพื่อนทุกคนเป็นห่วงเต้ยนะ
หายใจลึกๆอย่าเกรง
ไม่เกรง
มองมอง
รักเต้ยป่ะ ทุกคนรักเต้ยหมดไม่ร้องไม่มีอะไรเลยเต้ย
ทุกคนให้อภัยเข้าใจปะ
ไม่มีอะไรเลยไม่มีใครโกรธเต้ยเลยอย่าเกรงเต้ย
เต้ยอย่าหลับตาเต้ยอย่าหลับตา
แน่แน่หมด
ลืมตาลืมตาลืมตา
งัดขึ้นงัดขึ้นงัดขึ้น ไม่ไม่
ไม่เอาไม่เอา
เต้ยไม่เก่งเต้ยไม่เก่ง
พี่กินนะจุกแค่ได้ไหมได้ไหม ได้ไหม อ่ะไม่เก่งละไม่เก่งละหายหายหาย
เต้ยใจเย็นเต้ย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  ไม่มีใครกดเลย ไม่มีเลยเต้ย
ไปไหนกันหมดแล้ว
บีมดูเต้ยหายใจก่อน
โอเคแล้วครับ
โอเคละ
โอเคแล้ว
โอเค
ใจเย็นเต้ย
ร้องไห้
ไม่ร้องแล้ว สู้
เต้ยไม่ร้อง
ไม่ร้องแล้วไม่ร้องแล้วไม่ร้องแล้วลูก
ไม่ร้องเต้ย
หายใจลึกๆหายใจ
มองหน้าพี่ไม่ร้อง
ไม่มีอะไรเลย
เงียบทุกคนอยู่
เราอย่างที่เราคุยกันไง
เงียบ
ต้องตบป่ะเนี่ย
ไม่ต้อง
ร้องให้ตบร้องให้ตบ
ใจเย็น อะไรวันนั้นบอกแนนว่าอะไรจะตบแนนไม่ใช่หรอเดี๋ยวพี่ตบนะเร็วๆอยู่ร้องไห้เร็ว
พอแล้วเหลือกี่วินิดหน่อยเอง
เร็ว
ไหวไหมไหวอยู่แล้ว
อีก4 วิเอง
ตาอย่าแข็งดิ หายใจลึกๆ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 เต้ย
เอาถุงห่อไว้ก่อนไหม
เอาถุงห่อไว้ก่อน
เอาถุงห่อไว้ก่อนไหมบีม
แต่ว่าคราวนี้ไม่น่ารัก
ไม่เอาจะหมดจริงๆไม่ค่อยหายใจ
ลูบมือเต้ยเขา โทษครับ ลูบมือ เดินจับคอ
ค่อยๆค่อย
โอเค ไม่แล้ว
ค่อยๆหายใจนะ
ไม่เอาไม่เอา สู้สู้สู้หมด ไม่บิ้ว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 มัน ไม่บิ้วมัน
ไม่ต้องคิดอะไร
ไม่ต้องบิ้ว
ไม่ต้องคิดอะไร
ไม่บิ้ว
เต้ยไม่ร้องนะ
โอเคไหม ยาดมไปไหนอะยาดม เมื่อกี้เนี่ย
ลองออกห่างๆกันหน่อยเพราะว่าตอนนี้มันไกลตัวเต้ยมากมันหายใจไม่ออกแน่ๆ
เย็นๆอ่ะ มันหายใจไหมเนี่ยไปไหนวะ จะดมอ่ะอ่ะจะดม พัดพัดพัด
ใช้ได้เลยใช้ได้เลยใช้ได้เลย
อยู่กันครบยังไงอยู่เหมือนเดิม
รีบลองออกก่อนเพราะพี่เพน
ผ้าน้ำเย็นมาผ้าน้ำเย็นมาเอาหนูไปเอานั่นไปเอาหมองมา
ไม่เอา
จบ
ไม่ต้องคิดอะไร
เต้ยหยุดร้องได้ยินพี่เปล่าหยุดร้องเดี๋ยวนี้
ใครไปไหนจากเต้ยแล้วตอนเนี้ย มีเปล่ามีใครทุกคนหาย
วีที่แล้วยังบอกแนนให้หยุดร้องไห้เลยไม่ใช่หรอ
ทา
หยุดร้องไห้เดี๋ยวนี้ห้ามร้องไม่เอา
ทา
แม่บอกว่าอะไรให้เข้มแข็งใช่ไหม อีก4 วีคเอง ทน
จับนั่งตรงๆนะ นั่งตรงๆนั่ง
ไม่ร้องไม่ร้อง ไม่ร้อง เข้มแข็ง
ฟ้าอยู่ไหน
มันยังคิดอยู่ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ รู้ว่า คือเราคิดอะ แต่คือมันสิ่งที่ผ่านมาแล้วถูกป่ะ มันคือสิ่งที่ผ่านมาแล้วอะ เราโดนทำโทษไปแล้วอันนั้นคือผลกรรมที่เรามันเกิดไปแล้วถูกป่ะณตอนนี้ เราคิดว่าเราแก้ไขตัวแล้วถูกป่ะ ก็ไม่ต้องคิดแล้วดิ เราก็ทำสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาข้างหน้าให้ดีที่สุด ถูกป่ะ
อยู่กับปัจจุบัน
เรา เต้ยคิดไม่ได้บิ้วไม่ได้บิ้วทำให้
ร้องไห้แล้วเนี่ยเต้ยเงียบ
ออกไปข้างนอกใช่ไหม
เงียบ
ไม่มีอะไรเลยเต้ยตอนนี้
ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรละไม่เป็นไรละ
เพื่อนอยู่กันหมดแล้วเต้ยไม่ร้อง
อย่ามุงครับนั่ง
เงียบ เงียบมองหน้า
ใช่มุงแล้วมันไม่มีอากาศอ่ะ
เข้าใจไหมเข้มแข็ง
อยู่กับปัจจุบัน
แข็ง
ใครอุ้มเต้ยออกไปไหน
เอาคนเอาพาไปให้สองคน ไหวไหมเรา เข้มแข็ง